สวัสดีครับ ผมนายอิทธิบรรยง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอุปกรณ์ระบบเครือข่าย อุปกรณ์ระบบเครือข่าย ฮับเป็นอุปกรณ์ที่มีหน้าที่รวบรวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่ง หรือเครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องเข้าด้วยกัน สัญญาณที่ส่งมาจากฮับจะกระจายไปยังทุกเครื่องที่ต่อกันอยู่กับฮับ เครื่องทวนสัญญาณ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับสัญญาณดิจิทัล แล้วส่งออกไปยังจุดอุปกรณ์ตัวอื่น บริดจ์ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายหลายเครือข่ายเข้าด้วยกัน โดยจะต้องเป็นเครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลเดียวกัน ซึ่งมีความสามารถมากกว่า การ์ดแลน LAN card แผงวงจรสำหรับใช้ในการเชื่อมต่อสายสัญญาณเครือข่ายติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครือข่ายแม่และเครือข่ายลูก เราเตอร์เป็นอุปกรณ์เครือข่ายที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระบบเครือข่ายระบบเข้าด้วยกัน สวิตช์เป็นอุปกรณ์รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหลายสถานีเช่นเดียวกับฮับ แต่มีข้อแตกต่างจากฮับ เกตเวย์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ เข้าด้วยกัน ไม่ว่าเครือข่ายนั้นจะเป็นโปรโตคอลตัวใดก็ตาม เนื่องจากเกตเวย์สามารถแปรรูปเป็นแพ็กเกจของโปรโตคอลหนึ่งไปเป็นรูปแบบของโปรโตคอลหนึ่งได้ โมเด็ม โมเด็มเป็นฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณแอนะล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิทัล เมื่อข้อมูลถูกส่งมาผู้รับจะแปลงสัญญาณดิจิทัลให้เป็นอนาล็อก อุปกรณ์เครือข่ายไร้สาย Access Point คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่กระจายสัญญาณไวร์เลส เป็นอุปกรณ์พื้นฐานตัวหนึ่งที่สร้างเครือข่ายไร้สาย ระบบเครือข่ายแลนได้ง่ายสุด 2 รีพอร์เตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่อยู่ใน Physical Layer ใน OSI Model มีหน้าที่เชื่อมต่อสัญญาณ ขยายสัญญาณให้กับเครือข่าย เพื่อเพิ่มระยะทางให้กับข้อมูลผู้ติดต่อเครือข่ายไปไกลออกไปกว่าปกติ USB Wireless Adapter คืออุปกรณ์ USB ที่ใช้อุปกรณ์ต่อสัญญาณไวร์เลสให้กับคอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กสามารถเสียบเข้ากับพอร์ต USB ที่คอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กได้เลย จากนั้นก็ติดตั้งไดรเวอร์ให้กับอุปกรณ์ตัวนี้ แค่นี้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของท่านก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้โดยไม่ต้องพึ่งไวร์เลสในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเลย กับผมนายอิทธิบรรยงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ